ไอ้หมาเหี้ยไอ้หมาเวน
ไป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 
ไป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 
โอ้ย ฆ่าแม่ง
เฮ้ยอย่าของกูเว้ยของกูอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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  แอะทำไมอ่ะไม่โดนเว้ย
เออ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 ทุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้เกียร์ละ
เยี่ยมได้ตลอดนะ
ตืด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  ตืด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  เป็นมาริโอเลยครับตอนนี้ครับผม
ตืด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 
เรียงเรียบร้อยครับโจมตีพันแปดเรียบร้อย
เหี้ย
<laughs> เกียน
มีใครสนใจเข้าคิวเรามั่ง
กูไม่เข้ากูมีคิวแล้ว
ไม่เข้า
ที่รู้ไม่เข้าหรอกมีกิวแล้วไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้กายรีบเปลี่ยนกิวเลยมาอยู่กิว เอส แอล เค
มาอยู่ด้วยดิเฮียขออยู่ด้วยกูกูไอ้นี่อยู่
เออ
เอาลิงก์มาเร็วไอเด็กไอไอเต้เอาลิงก์เอาลิงก์กิวมาเลย
อ่ะให้ให้คุณภูให้ภูให้ดีกว่า
ไอภูให้กิวหน่อยดิขอกิวหน่อย
ขี้เกียจให้ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จกูอีกแล้ว
ไก่
เฮ้ยปรับปรับเป็นไอ้นี่ดิอะไรวะปรับเป็นปรับเป็นเวฟดิ โอ้ เดี๋ยวขอจัดการ ปรับแบบนั้นอ่ะเออขี้เกียจขี้เกียจไอ้นี่ อืมแล้วก็รีเลยรีเลย โอเค
เป็นเวฟสิบตัวนั่นเอง
โอ้เวฟหนึ่งสิบตัวเวฟสองก็ต้องยี่สิบสามดิวะ
อืม
เออ ไปเข้าไปไงจบ ไอ้เหี้ยเต้
อะไรครับ
เดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยตกแบบเว้ยตกใจใช้ศูนย์นี่หว่า
ศูนย์
แป๊บเกาะเสร็จครับ ลุยต่อครับแปะ สองพันเรียบร้อยครับ โอ้ยเกือบตกแล้วไม่ไงล่ะ
สัตว์เด้อท่านจะรู้แบบ
เฮ้ยไอคนนั้นคิริโตะนั่นมันเป็นคนที่กำลังจะเข้าไอ้นี่แล้วนี่หว่า
อ้าวบันนี้มันเย็ดเฟิงไง มึงพื้มันนี้
อยู่ข้างบนลบขอตัวหนึ่งขอตกมาแบบเฟี้ยวๆหน่อยฆ่าตก ตกลงมาแล้วฆ่าได้แบบเฟี้ยวๆหน่อยโอ้ยไม่ได้แล้วว่ะแม่อ้าวไม่โดน
โอ้ยแม่งเลย
เดี๋ยวก่อน ตุ๋ยแม่งเลยตุ๋ยมัน ตุ๋ยมัน เอ้ยเอาผักตุ๋ยไปโดนแจกซะผักตุ๋ยนี่ผักตุ๋ย
มึงไปเอามึงไปทำ
ตุ๋ยแม่ง
skin ผักตุ๋ยแล้วเอารูปกล้วยมาติดไปสัตว์เฮียนี่
<laughs>
ผักตุ๋ยเฮียอะไรล่ะ มึงไปทำ skin ผักตุ๋ยไปหำ
เอ้ยไม่โดนเอ้ย
เออเออ
ได้ตลอดได้ตลอดเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับอือหือไม่คิดอะไรทั้งนั้นครับเรื่อยๆครับแป๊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 บนี่กูหมุนเป็นลูกข่างเลย มึงดูเด็กกูหมุนเป็นลูกข่างเลยอะ
อืม
หาองศาดีๆครับแล้วก็ดึงแปะไม่โดนครับแปะสองไม่โดนครับแปะสามไม่โดนครับแปะดูดแหนมสักพัก
ทำบ้างดีกว่า ขอทำบ้างนะ ผมว่าไม่ถือโทษโกรธกัน
ทำอะไรเหรอ ทำอะไร
มันก็ดูสิ
อ๋อเข้าใจละ <laughs> เออ
โกรธกัน กูว่ากูโดนจับแน่เลยว่ะ
ถ้ามึงโดนจับเดี๋ยวกูพุ่งเข้าไป
แล้วกูก็
พุ่งเข้าไปซ้ำเติมมึง
กูตีจนดาบหักแล้วเนี่ยแม่ง
ดาบกูไม่มีวันหักเว้ย
อ้าวกูว่าแล้วกูโดนจับ
กูตีดาบกูไม่มีวันหักเพราะว่าเป็น เอส แอล บี สอง
มึงไม่ช่วยกู
กูอยู่ข้างบนไม่เชื่อมึงดูดิ
ไอ้กายมันบิน กายมันไก่บินได้
ตกมาแล้วอ้า ไม่ได้เจอตัวอะไรเลย เฮ้ยโดนตบไหมไม่อ่ะ เย็ดเป็ดเฮ้ยไอคิริโตะมันก็ใช้ไอ้นี่ดีกว่า เอส แอล บี คิริโตะมันจะ test เข้าเกณฑ์
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยายตัดอาจจะ
ตอนแรกคิริโตะมันจะ
ยาว
test
S L B แน่นอน
มันจะ test เข้าเกณฑ์อันนี้เหมือนกัน
ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วว่า S L B
เพราะว่า
มันยาว
ไม่ใช่ไอคนที่สิบสองไม่ใช่
ตอบไม่ใช่เลยครับ มันต้อง S L B ครับ เอา
ชื่อมึงก็ยาวพูดง่ายชิบหายเลยพวกมึง
อืมชื่อมึงไม่น่าดูง่ายเนาะ โอ้จะมันจะโดนเนี่ยแม่งตอนที่หาเกมไอ้เซิร์ฟอ้าว
ฮาเค เดี๋ยว
เย้
<laughs> โดนแย่ไอ้ควายหมุนต้องนาน
อ้าวกูบินอีก อืมบินอีก
ทะลุแมปเรียบร้อยจ้ามาแล้วจ้าเด็กโหดมาแล้วจ้า
ล้อสิ เออ
ของดี ของดีเขามีไว้ให้โชว์นะหลานเอ้ย หลานเอ้ยเข้าใจไหมของดีเขามีไว้ให้โชว์หลานเอ้ย
ไม่ใช่หลานมึง
ไอ้นี่ใช้แอดและไอ้เหี้ยเฮ้ยน่าใช้แอดบ้างวะ ไหนลองใช้บ้างดีกว่าแปะ ปรับ สาม เค ดิปรับ สาม เค